พี่ทำอะไรเนี่ย แม่งกว่าจะถึงรถโคตรติดเลย ตั้งกล้องทำไมเนี่ย
แต่ไม่มาเหรอ
นี่ไงเดินตามมาอยู่เนี่ย
อืม
โหพี่รถติดมาก
เอ๊ะพี่มีอะไรให้ดูอ่ะ
อะไรอะพี่
เอาเหรอ
โอ้โห เอาแบบนี้เลยนะพี่นะ
เออรู้ป่ะมันคืออะไร
กระเป๋าพี่
คือกระเป๋าพี่ไปเอามาจากไหนเนี่ย
กระเป๋า หืมเฮ้ย ระดับพี่แล้ว
เดี๋ยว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 
กระเป๋าอะไร
ฝากรีวิวด้วยฝากรีวิวด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดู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 
ไอ้ยะ
ดูดูดู
พี่ไม่ได้มาได้ไงอ่ะ
ระดับพี่เว็บแล้ว
ดู
อ่ะอ๋อ
ถ่ายอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่
จะบอกเพื่อนๆว่า <coughs> ไอ้ที่เห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ย มันเป็นกระเป๋ากล้องเขาเรียกว่ากระเป๋ากล้องยี่ห้อ Billingham ตัวนี้น่าจะเป็น Hadley ป่ะพี่ Hadley Pro
นั่นแหละอย่างนั้นแหละไม่รู้อ่ะคือ
เดี๋ยวผมดูก่อน
พอดีเห็นมันสวยก็เลยหยิบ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 มาแล้วก็จ่ายตังค์แล้วก็นี่แหละ
โอ้โห
โอ้ย
นี่ไง
เบาๆหมายถึงอะไรเบาพี่
นี่ป้ายอยู่ตรงนี้
กระเป๋าป่ะ
อืม
โอ้ยนี่ป้ายใหม่นี่พี่ซื้อของใหม่ของเก่ามา
อืมระดับพี่เว็บเนี่ยนะของเก่า
อันนี้เป็น Hadley Pro
แต่รุ่นอะไรพี่ยังไม่รู้เลยยังไม่รู้เลยเห็นมันสวยก็เลยหยิบมาเนี่ย
สี Black Tan สี Black Tan ก็คือสีดำ ตัดกับอะไรนะน้ำตาลนะ
อืมเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวมีอีกอันนึง นี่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  รู้เปล่าราคาเท่าไหร่
เฮ้ย
รู้เปล่าราคาเท่าไหร่
ก็
700-800เอา
จริงดิ
1,000อะ
ไม่ไม่ไม่ ไม่ถูกอ่ะ
จริงเหรอแพงกว่านั้นหรือว่าถูกกว่านั้น
แพงกว่านั้น
อืมเกินพันหนูก็ไม่ซื้อแล้วนะคะพี่คะ
ไปสืบราคามายังไม่ต้องบอกพี่
ดูดิ ดูดิดูดิดูดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว Google แป๊บ
ไหนแพรสืบราคาได้เท่าไหร่ อืม
มันเรียกว่าอะไรคะ
แค่ไอเขาเรียกอะไรไม่รู้อ่ะแต่แค่ตรงนั้นที่เดียวเนี่ยไอ
เขาเรียก
เออนั่นแหละ
ที่รองบ่า
ที่ลองเหรอ
เออนั่นแหละ
ของ Billingham อะแต่ว่าภาษาทางกระเป๋าเขาเรียกอะไรไม่รู้อะ
อืม ราคาเบา
เดี๋ยวก่อน
ๆเออ
ถามก่อน
อืม
อันเนี้ย เอามาให้รีวิวหรือเอามาให้
อยากได้ปะล่ะ
ก็นิดนึง
อยากได้ก็ไปดิ
โอ
เฮ้ยพูดเป็นเล่น
้
จริง
นี่ราคาเต็มคือมัน
อ่า
2,500เลยนะ
ไอ้ที่คาด
ไอ้ที่รองบ่า
เหรอ
ไม่เดี๋ยวก่อน
ประมาณนั้นแหละก็ประมาณนั้นแหละ
จำได้ไหมว่าล่าสุดที่คุยกันอะ
อืม
คือพี่นั่งดูรีวิวกระเป๋าใบนี้อยู่
เออใช่
จำได้ไหม
แล้วแกบอกว่า
แล้วสีนี้ด้วย
มัน
แล้วพี่ก็อุทานขึ้นมา
ไม่ผลิตแล้วเนี่ย
เบาๆว่า กระเป๋าอะไรวะแพงชิบหาย
อืมเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ให้ทาย
12,000อ่ะของใหม่ๆที่ดูวันนั้นอ่ะ
อืม แพรเช็คดิเช็คราคาซิเท่าไหร่
Billingham
อืม
เท่าไหร่หมื่นเท่าไหร่12,500หรือว่า15,000มั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
สะกดยังไงนะ
Billingham
มีรุ่นไหม
เดี๋ยวพี่ดูเองก็ได้
ไฮลี่เหรอไฮลี่โปไฮลี่สมอล
พี่ Hadley Pro Black สี
เออไฮลี่
Black Tan นี่ไม่ต้องดูเยอะ ใน Shopee Lazada ก็11,250 บาทแล้ว
อืม
ของใหม่สีปกติด้วยนะ
อืมก็
เธอ
วัตถุดิบมันดีนะดู
เอาแล้ว
คือจริงๆแล้วพี่อะไม่รู้ว่ายี่ห้อมันคือยี่ห้ออะไร อ่า พี่ชอบพี่ก็เลยเออก็เอ๊ะเห็นมันสวยดีพี่ก็หยิบหยิบแล้วก็จ่ายตังค์มาแค่นั้นแหละ
กับพี่กำลังบอกว่า พี่เห็นมันสวยดีแล้วพี่ก็ซื้อมาเมื่อกี้หนูกำลังจะบอกว่าพี่จะมาตัดสินใจซื้อของอะไรแต่อย่างด้วยความสวยไม่ได้นะ
เออ โอเคโอเค
นึกไงซื้อมาเนี่ย
ก็เห็นมันสวยดีแล้วก็เงินช่วงนี้ก็เหลือๆหน่อยก็
ตาย
พี่
เลย
ตายตาย
ด้วยราคาไม่น่าจะหยิบมาด้วยความสวยมันแบบว่ามันไม่น่าจะแค่หยิบหยิบมา
เอาเดี๋ยว เอา เอาดีๆเอาดีๆ
เออ
นี่จริงจังไหมเนี่ยหรือว่าเดี๋ยวมาตอนหลังบอกว่าซื้อมาให้แค่รีวิว นี่ดีใจเกินเนี่ย
ไม่ ไม่คือจริงๆแล้วพี่อะไม่คิดว่ามันเป็นยี่ห้ออะไรนะ Billingham ใช่ไหม
Billingham
เออไม่คิดด้วยว่ามันเป็นนี่พี่อะเห็นว่ามันสวยดีแล้วก็อยากได้
แล้วทำไมมันต้องเป็นสีที่ผมนั่งดูรีวิววันนั้น
ก็นั่นแหละสิก็เพราะอะไรอ่ะ
แล้วทำไมมันต้องเป็น Billingham Hadley Pro ใบที่ดูวันนั้น มันผิดปกติพี่
เอาถามจริงๆอยากได้เหรอ
อยาก
อยากได้มากไหม
แกตอบไม่คิดเลยเนาะ
อยาก
อืม อยากได้มากไหม
อยาก
อ่ะพี่ให้อ่ะ
ผ่อนผ่อนเดี๋ยวผ่อน
ก็มากมากไม่มากก็นั่งดูรีวิวมาเดือนนึงแล้วมั้ง
เหรออืมถ้าพี่เอามาขายซื้อไหม
ไม่ซื้อไม่มีตังค์
ไม่มี
จน เครียดกินเหล้า
ตังค์
เฮ้ยของใหม่มันใบละหมื่นกว่าจริงๆนะพี่
อืม ไม่หรอกคือตอนนี้พี่กำลังเปิดช็อปที่ตุ้ยนุ้ยขับ .com
อืม
พี่ตอนนี้พี่กำลังหาสินค้ามาลงขายใน
อืม
ตุ้ยนุ้ยขับ .com แล้วทีนี้เนี่ยอย่างเพจของเราอ่ะมันก็เกี่ยวกับการถ่ายรูปด้วยเราทำสตูดิโอ
อืม
ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอบินโดรนคือทุกอย่างที่มันเกี่ยวกับการถ่ายภาพ ขาตั้งกล้องโดรนด้วย
แกดเจิต
gadget ต่างๆทุกอย่าง เออที่เกี่ยวกับสตูดิโอพี่ก็เลยพี่คิดว่า เอ๊ะเดี๋ยวซื้อมาให้เราใช้ดีกว่าเราจะได้รีวิวให้พี่
อ๋อ
อื
เออแค่นั้นเองแล้วก็
ม
ถ้าใครสนใจอยากได้เนี่ยก็
โอ้ยผมอยากรีวิว Inspire มากเลยอะ
เอาดิ เอาตัวใหม่ไหมอ่ะ Inspire 2อ่ะเอาเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ
นะ
ช่วยรีวิวกระเป๋าให้คุ้มค่าคุ้มราคาที่พี่เขามอบให้ก่อนนะ
เออเดี๋ยว
สรุปนี่เป็นของคุณเอกลินเลยใช่ไหม
อ่ะรีบ รีบรีบรีวิวเร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยว ต้องเลียฝาก DNA ไว้ก่อน
โอเคคุณชันสิทธิ์อันนี้คุณชันสิทธิ์มอบให้กับน้องรักเลยครับคุณ
ผมแม่งโคตรยิ่งใหญ่
ดูอลังการมากเลยว่า
เนี่ยจะบอกว่า
ต้องเดี๋ยวต้องเอาโดรนมาขึ้นไหม
อืม
จะไม่จะบอกว่าไอเนี่ยมันโคตรแพงเลยนะ
เออ เออพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันทำไมแพงนักหนาตั้ง2,000กว่าบาท
เออมันคือไอเนี่ย
แต่พี่ก็ซื้อมา
วู่วามวู่วามเขาเรียกเขาใช้ว่าวู่วาม
แต่ว่าเค
ไม่ได้คิดอะไร
ไม่ได้คิดอะไร
ยดูรีวิวคนอื่นนะเขาบอกว่าแรกๆใช้มันจะแข็งมากเลย
อืม
แล้วพอใช้ไปสักพักหนึ่งมันจะนิ่มและรองบ่าดีมากนั่นแหละ
อ่ะพี่ถามตรงไหนที่ไปดูรีวิวคนอื่นมาเนี่ยแล้ววันนี้เห็นของจริงอ่ะ รู้สึกไงอ่ะไหนไหนอธิบายความรู้สึกให้ฟัง
รู้สึก รู้สึกรู้สึกยังไงเหรอ
เป็นบุญนิ้ว
เออ
รู้สึกรู้สึกว่าพี่ซื้อมาได้ไงโดยที่ไม่รู้อะไรเลย <laughs> แล้วพี่มั่นใจได้ไงว่ามันจะเป็นของแท้พี่ไปซื้อโดยพี่ที่พี่ไม่รู้เนี่ย
อ่ะดูให้หน่อยดิว่ามันเป็นของแท้ไหม
อ่า
ผมก็ดูไม่เป็นแต่ว่านั่นแหละก็
เออ
แต่มันมีแท็กมีอะไรไม่ใช่เหรอ
ดู เนี่ยมันมีแท็กมีกล่องทุกอย่างมันแท้อะ
เออ
เนี่ยแล้วก็ดูมันก็ปั๊ม Billingham ด้วย
อืม
ไม่ปลอมหรอก
อืม
แต่ Billingham มันผ้าเขาอะเขาจะเรียกผ้า Fiber Night
อืม
ไฟเบอร์ไนท์คืออะไรคะ
มันจะมี canvas
อืมอืมแคนวาส
canvas หรือ canvas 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 กับ Fiber Night อันเนี้ยที่จับเนี่ยน่าจะเป็น
อืม
Fiber Night
อืม
เพราะว่าถ้าเป็น canvas อะมันจะเป็นอีกเนื้อหนึ่งอันเนี้ยคุณสมบัติของกระเป๋า
อ๋อ
Billingham คือมันกันน้ำ
เออ
กันน้ำยังไงเดี๋
เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยวลองให้ดู
ให้เขาดูว่ามันเป็นของแท้หรือของเทียม
ฟันธง
พันธงเหรอ
อืม อืม
ฟันธงว่า
แต่ระดับตุ้ยนุ้ยขับไม่เคยขายของปลอมนะ
อันแน่นอน
ฟันธงว่า
เกรดเอทั้งนั้น
ฟันธงว่าแท้แล้วกันเพราะว่ามีแท็กมีอะไรครบหมด
เออ เออมีฟันธงวัดแท้ด้วย
แท้แท้แท้
ดีใจนะเราน่ะ
<laughs> มาเดี๋ยวรีวิวกันดีกว่า
อืม
ว่ามันเป็นยังไง
กระเป๋าเนี่ยนะพี่เป็นหมื่นเนี่ยนะ
อืม
เดี๋ยว อย่ามาดูถูกกระเป๋า Billingham ของคุณเอกลิน
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เพราะว่าตอนนี้เป็นของคุณเอกลินแล้วเดี๋ยวปัดก่อนอู้น่าเบื่อน่าเบื่อโอ้โหกระเป๋าแพง
โอ้ตาย
มาดูรอบๆกันก่อน
อืม
อันนี้ด้านหน้า
นะซูมกัน โอเค
ด้านข้าง สองข้างนะอันนี้ด้านหลัง
โอ้มีซิปข้างหลังด้วยจ้า
อืม
คืออยากจะบอกว่าถ้ามาดูใกล้ๆนะเดี๋ยวหยิบให้ดู ดูงานตัดเย็บดูได้นะ
ไม่มีแพรมแรมมอย
เห็นไหม เห็นงานตัดเย็บไหม
อืม
คือเนียบมากอ่ะ
อืม
แน่แหละมันเป็นของเราแล้วพูดยังไงก็ได้
จ้ะ
มา
กระเป๋าเบาเบาไม่ใช่อีนี่เบา กระเป๋าตังค์พี่เว็บเบา
จน เครียดกินเหล้า
เดี๋ยวมาดูข้างในเดี๋ยวมาดูข้างใน
เฮ้ยซื้อให้น้องเดี๋ยวซีเรียส
ว้า
เออ
ข้างในก็จะประมาณนี้
อืม
เดี๋ยวเปิดให้ดู คือช่องใช้งานก็ประมาณ3ช่อง แล้วก็มี insert แบ่งให้นิดหน่อยมันก็อยู่ที่เราจัดอ่ะ
มันเหมือนมันถอดได้ปะเนี่ย
ใช่ใช่ Billingham มันจะมีกระดุมล็อกอยู่ข้างหน้าถอด insert ออกใช้เป็นกระเป๋าแบบ daily use ได้
อ๋อ หมายถึงว่าไม่ต้องใส่กล้องก็ได้อย่างเงี้ยเหรอไอ้ยะ
เนี่ยเราก็เอา insert ออก เนี่ย
แล้วก็ใช้เป็น
ที่บอกว่าแท้เพราะว่านี่ป้ายเนี้ยมันก็ค่อนข้างจะการันตีอยู่แล้ว
อืม
แล้วข้างในเนี้ยในกระเป๋าเนี่ยช่องขวาเนี่ย
ก็ยังมีอีกใช่ไหม
ก็ยังเป็นเขาเรียกว่าบอกรุ่นอะว่าเป็นแบบ Hadley Pro อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เนี่ย
โอ้ครับครับ
ก็เลยคิดว่า นั่นแหละพี่ผมไม่น่าจะโดนหลอกหรอก ถ้าโดนหลอกก็ไม่เป็นไรมันเป็นของเราแล้ว เนี่ยดูงานตัดเย็บดิ เห็นไหมเนี้ยบทุกจุดเลย
ปกติงานเย็บพวกเนี้ยมันอาจจะมีแบบเศษได้โผล่ออกมานิดๆหน่อยๆก็มีอะไรเงี้ย
แพมใช่ มันเป็นผ้าไฟเบอร์ไนท์อย่างที่บอกแล้วก็ มันแซมขอบด้วยหนังสีน้ำตาล เนี่ย จะมีหนังอยู่เห็นไหมมันจะแซมด้วยหนัง สีน้ำตาลสีน้ำตาลส่วนไอ้ข้างหน้าเนี่ยไอ้ตรงที่เป็นตัวล็อกอ่ะ มันเป็นทองเหลืองเป็นหมุดทองเหลือง วิธีล็อกของเขาคือเนี่ยเขาใช้
มันมีรูเล็กกับรูใหญ่
สายหนังเราสอดรูเนี่ยเข้าไปในรูใหญ่ก่อนเสร็จแล้วเราดึง
ใส่เข้าไปในรูใหญ่
แค่นี้เอง นี่คือวิธีการล็อกกระเป๋า
เออง่ายดีอ่ะ
เนี่ย
อ่าสะพายโชว์สะพายโชว์สะพายโชว์หน่อย
ทีนี้ อาจจะอยากรู้ว่าอย่างกระเป๋า Billingham ที่มัน อันนี้บอกก่อนว่า ถ้าดั้งเดิมแล้ว Billingham เนี่ยเขาจะทำในประเทศอังกฤษ
งอ
เท่านั้น
แล้วตอนเนี้ย
อัน
เหมือนอันนี้ไม่รู้นะแต่ว่าเหมือนที่รู้ประวัติมาคือไอ้คนที่เป็นเจ้าของบริษัทเนี้ย เขาเป็นนักตกปลาพี่
อ๋อประวัติ อืมอืม
เขาเป็นนักตกปลาเขาเป็นนักตกปลาที่ชอบสะพายกระเป๋าแบบเนี้ย
อืม
ติดหลังไว้ตลอดตอนตกปลาเขาก็เลยมาทำกระเป๋าเนี้ยแต่ว่าประวัตินี้ไม่ชัดเจนนะเดี๋ยวต้องไปศึกษาดูอีกเพิ่มอีกทีนึง
อืมอืม อืม
เดี๋ยวลองปรับสายดูว่าปรับ
คุณเอกลินสูงเท่าไหร่คะ
ยาวสุดแล้ว
สูงเท่าไหร่
โอ้ย สูงตอนนี้เหรอน่าจะ180กว่า
อ่ะลองสะพายสิ
เท่าไหร่ไม่ได้วัดนานแล้วอะ
มันไม่ขึ้นแล้วล่ะเธออายุขนาดนี้แล้วได้แค่นี้แหละ
ยังเด็ก ยังเด็กอยู่เลย
อะดู
เด็กอ่อน
จ้า
นี่ปรับสุดเลยนะ
ถึงว่าสิเด็กเข้าหาเรื่อยเลย
สวยเลยกู นี่ปรับสุดแล้วนะ
อืม
ผมความสูงผมอยู่ประมาณ180นิดๆ
อ๋อกำลังดี
อันนี้แบบ สะพายแบบ บ่าไหลเลยนะบ่าไหลเลย
อืม
แต่ว่าโดยปก
กล้องหน่อย อืม อ่ะหมุนหน่อยหมุนหมุน
แต่โดยปกติเป็นคนชอบสะพายแบบนี้
อืม
ชอบสะพายข้างเดียวมันก็จะยิ่งพอดีเข้าไปใหญ่เลยเห็นไหม เนี่ยดูแบบ
ว้า
มีราศีขึ้นแบบว่า จากในกระเป๋าตังค์มีตังค์อยู่20สะพายใบนี้ไปแบบว่าเดินเข้าห้างนี่สวัสดีครับพี่เตีย
อืม
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่รู้หรอกความยิ่งใหญ่ของการได้กระเป๋าใหม่ใบหนึ่งเป็นยังไง
ฉันสนใจแค่ palette เครื่องสำอางแค่นั้นแหละกระเป๋าก็ไม่สน
อันนี้ไว้ก่อน
อืม
มาดูอินเสิร์ตกันดีกว่า
อ่า
อย่างที่บอกว่า เนี่ยดูงานตัดเย็บดิ
อืม
มีแป๊กเปิร์กตี
อันนี้แพ็คเนี้ยก็คือไอ้แพ็คที่ติดกับกระดุมหน้ากระเป๋าเมื่อกี้
อืม
<coughs> โอ้ยขอโทษ ดูข้างใน อันเนี้ย เหมือนพี่จะ เอาไปแบ่ง partition เล่นมาแล้วใช่ไหมเนี่ย มันถึงได้ ดูเป็นระเบียบ
อืม
อ่ะ
มันมีอะไรบ้างอ่ะ
มันเป็น3ช่อง
อืม
ช่องใหญ่3ช่องนะนี่ให้ดู
อืม
แล้วมันก็จะมีไอ้แบบเนี้ย มาให้2อัน
มันเปลี่ยนได้ใช่ไหม
มันดึงออกได้มันเป็นแควกๆอ่ะ
กินตุ๊กแก
ถ้า <coughs> ใช่
อ่าใช่ใช่ค่ะ
ถ้าถามว่า ใส่อะไรได้บ้างเหรอ
ลองไหมลองลองลอง
ผมว่าเดี๋ยวนะถ้าประเมินด้วยสายตานะ full frame สักตัว
อืม
เลนส์
70-200
ไหวไหม
ด้วยความสูงน่าจะได้นะ
อืมพี่ว่าได้
อันเนี้ยด้วยแขนผมเนี่ย
อ่า
สายเนี่ยสายเนี่ยเกือบ 70-200ละ
อืม อ่า body ได้กี่ตัว
เนี่ยมันจะเลยนิดๆอ่ะ
อุ้ยเลยอ่ะไม่น่าไหว
อืม
body ได้สักถ้าเป็น body กับเลนส์ธรรมดาที่ไม่เวอร์วังอลังการมากก็ body 2เลนส์สักตัวหนึ่งได้
อืม
แต่ต้องแยกนะ
อืม
แต่ใบเนี้ยผมจะไม่เอาไปใส่กล้องนะพี่
จะไปใส่อะไรอ่ะ
เพราะว่าผมเสียดายอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ผมว่าใส่กล้องมันจะหนักไปอ่ะ
อืม
เสียดายกระเป๋า
อืมเอาไปใส่อะไรดี
เอาไปใส่โดรนดีกว่า
อืม
ที่ไม่มีเซตแบบเครื่องสำอางอะไรให้น้อง บ้างเหรอ
ตอนนี้ยังนะแต่ว่ามีเดี๋ยว
เดี๋ยวน้อง
รอ รอกระแสตอบรับก่อนอ่ะเอางี้
เดี๋ยวน้องจะรีวิวเครื่องสำอาง
อืม เอางี้ถ้าใครอยากได้กระเป๋าเครื่องสำอางว่าไงนะ
อะไรนะคะพี่
อะไรนะอยากได้อะไรนะ
โนไม่เอากระเป๋าอยากได้ palette เครื่องสำอางแบบอายแชโดว์ปัดแก้มลิปสติกอะไรอย่างเงี้ย
อะไร อืม อ่า อ่า อ่า
รีวิวได้นะคะ
ได้รีวิวได้ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวจัดมาให้
รับรีวิวนะคะเอาทุกแบรนด์เลยค่ะได้ทุกแบรนด์
โอเคโอเคอืม
ก็เดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติกันน้ำกัน เขาราดน้ำตรงเนี้ยแล้วน้ำมันไหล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 ลงไปเลยอ่ะ
อืม
จ้า
เลย
เอาแบบฝาหรือแบบราดเลย
ได้หมด
ราดเลยนะทั้งนั้นอ่ะ
อืม
หา
อ่า
3 2 1
บาบเขาให้ โอ้ยน้ำมันเป็นเม็ดๆเลยอ่ะเห็นไหมดูสิน้ำมันเป็นเม็ดๆเนี่ย
เออนะมันเป็นไม่ได้ อ๋อ
พี่ดูความเป็นเม็ดที่กระเป๋าดิ
อืม
เหมือนอะไรรู้ไหมพี่
อืม
ใบบัว
เออใบบัวเออเหมือนใบบัว
ใบบัว
นี่เป็นคุณสมบัติของผ้าไฟเบอร์ไนท์
อืม
นี่เราก็เป็นเม็ดๆเราก็เขย่าเขย่าออกเลยก็ได้จริงๆเนี่ย
เก๋อ่ะ
เก๋กิ๊บเก๋มาก
ไม่ทันแล้วนะพี่
อืม
เอาคืนไม่ทันแล้วนะ
เอาไปเถอะ12,000
น่ะบอกแล้วเห็นไหม
น่ะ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 
โอเคก็ประมาณนี้
เปน้องค่ะ
จะให้ใส่ของให้ดูไหมอ่ะ
ต้องหรอ
ต้องหรอกนะ
เออ
เออเดี๋ยวผมไปใส่เอง
อืม
ก็ขอบคุณพี่แล้วกัน
ได้ โอเคถ้าใครอยากได้นะ ก็ไปดูที่ไหนนะเว็บไซต์อะไรนะ
โอ้
ตุ้ยนุ้ยขับค่ะ
เว็บไซต์อะไร
ตุ้ยนี้ขับเลยนะครับ
ตุ้ยนุ้ยคลับ .com นะครับ
เราอาจจะไม่ได้ขาย Billingham เราอาจจะขายอย่างอื่นด้วย
ใช่แล้วก็มีอ c เซสซอรี่ต่างๆพวกกล้องพวกอุปกรณ์ถ่ายรูป แล้วก็
แต่ว่ามันเกินคาดนะ
เดี๋ยวจะมีอะไรหลายๆอย่างตามมา
คือไม่ได้คิดว่าไอในรีวิวอ่ะ มันต้องแอบทำอะไรสักอย่างหนึ่งมันถึงได้ไหลแบบนั้นอ่ะแต่จริงๆแล้วเราพิสูจน์แล้วว่ามันไหลจริงนะ
อืม
เนาะก็เห็นกันหมดนะ3คนเนี่ย คัด
ก็คือเขาเอาใบบัวมาทำหรือเปล่าไม่รู้นะ
เล่นกล
อืม
เออคือเหมือนว่าเขาเอาใบบัวมาทำใยแล้วก็ทำ
นั่นแหละเอาเป็นว่าสรุปเลยว่า
สังเคราะห์มา
มันเป็น Billingham แท้
เออ
กันน้ำได้จริง
อืม
แล้วก็กรา
แล้วก็เป็นของผมแล้ว
บขอบพระคุณ ผู้ใหญ่ที่ให้การสนับสนุน
สาธุงามๆครับ
ครับผม
ขอบคุณครับโอเคงั้นก็ขอ
เออ อ่ะอย่าลืมตามไปซื้อนะถ้าใครอยากได้นะ
12,000เองเนาะ
เออ12,000เองนะ
12,000ไอ้นี่อีกเท่าไหร่นะ
นะ2,500
น่ะเห็นไหมรู้หมดแล้วรู้หมดแล้ว <laughs> รู้หมดแล้ว
แยกขายแยกขายอืม
ดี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 
ครับก็ไปติดตามกันได้ที่เว็บไซต์ตุ้ยนุ้ยคลับ
เดี๋ยวผมจะเอาไปใส่โดรน
.com นะครับมีหลายอย่างให้ช้อปปิ้ง
ฝากด้วยฝากด้วย
ครับผม
โอเคครับงั้นก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้
ฝากช่องทางการติดตามของเราด้วยครับ
ก็แฟนเพจตุ้ยนุ้ยขับนะครับตอนนี้เราก็มี
ครับผม
YouTube มี TikTok แล้วก็อาจจะมีช่องทางอื่นเพิ่มมาอีก
อืม
ส่วนสินค้าว่าจะมีอะไรมาเพิ่มขาย
ต้องรอติดตาม
ในเพจก็ลองติดตามดูในเพจแล้วกันครับว่า พี่เว็บ จะไปแสวงหาอะไรแปลกๆมาขายได้บ้าง
เออมีหลายอย่างอยากได้อะไรบอกนะ
อ๋ออุ้ยผมอยากได้หลายอย่างเลยพี่
เอาเหรอเออเนี่ยพี่มีตังค์อยู่เนี่ยเดี๋ยวไปซื้อมาให้
อ่า
<laughs> โอเคครับขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้
ครับผมสวัสดีครับ
เจอกันครับ